ได้นะเขี้ยวพยัคฆ์เริ่มทำได้นะ โอ้ย มาได้ไหมมัดไว้ก่อนโอ้ยแต่ละดอก ความหนักความแรงนี่เจ้าเขี้ยวหนักกว่านะ นาบิลนี่รู้สึกว่ามันจะ แผ่วแล้วนะเริ่มแผ่วนะเริ่มแผ่วเริ่มแผ่ว ไม่ไหวแผ่วปลายนะแผ่วปลายนาบิลแผ่วปลายครับ ไม่แรงไม่ดีแล้วครับแรง ยาวยาวช่วยไม่ได้แล้วครับยาวช่วย
เป็นไง
โอ้ชกได้สุดยอดอ่ะ
ไม่เป็นไร
นี่
เราแพ้เพราะว่า
เสียโบ๊ทต้องมานะ
ใช่แพ้เพราะประสบการณ์
ไม่อยู่ไหนเดี๋ยวโบ๊ทมา
สองยกก็ต่อยถูกวิธีเลยนะใช่ไหมแต่เราโดนพอโดนปุ๊บ
ยกสามโดนเยอะครับ
ใช่พอเขาออกอาวุธปุ๊บเราไม่ทันเขาแล้ว เราก็ต้อง
ความไวแพ้ทาง
ต่อยกี่ครั้ง
34
34 ครั้ง
มวยสู้
วันนี้วันที่35 35ครับ
เป็นไงครับเสี่ยโบ๊ทวันนี้ฟอร์มของนาบิลครับ
สองยกเขาต่อยดีมากนะ
สนุกเลย
สองยกถือว่าเป็นสองยกที่เขาวางแผนมาเตรียมตัวมาดีมากๆต่อยถูกทรงถูกวิธีนะครับแต่ว่ากระดูกมวยประสบการณ์มวยมันคนละเรื่องมันเรียกว่าคนจบปริญญาเอกกับพวกคนจะเรียนมหาลัยอ่ะ
ครับ
นะมันก็มันคนละเรื่องนั้นแล้วก็ถือว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ดีของเขานะครับก็เสริมสร้างกันต่อไปนะครับก็หวังว่าอนาคตต่อไปเนี่ย
ครับ
ได้มีโอกาสแก้มือแน่นอนแหละ
ครับ
นะครับเชื่อว่าทำฟอร์มสักไฟต์สองไฟต์ก็คงจะกลับมาแก้มือสักไฟต์หนึ่ง
พูดถึงเกมการชกภาพรวมบนเวทีเสี่ยโบ๊ทมองโอเคไหมครับพอใจผลงานไหมครับ
เยี่ยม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 ผมดีใจมากที่ว่า
ได้เสีย
อย่างน้อยๆเนี่ยนาบิลกลับมาเป็นต่อเขี้ยวพยัคฆ์ได้เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
เพราะว่าจริงๆประกบกันเนี่ยเขาก็เชื่อว่าสู้กันไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็เชื่อในตัวเด็กว่ารูปร่างแบบนี้มันก็ต้องต่อยระดับเกรด A แล้วล่ะ
ครับไฟต์ต่อไปเสี่ยโบ๊ทเล็งใครไว้มั่งครับ
ก็คงจะต่อยพวกช่อฟ้าพวกคมปะตักพวกนี้แหละครับก็คงจะเป็นชุดนี้
นะฮะ ขึ้นชั้นไประดับนั้นเลย
ก็ต่อยประมาณนี้แหละครับคือจะต่อยต่ำกว่านี้ก็คงไม่มีราคาใช่ไหมครับแล้วก็ต้องต่อยกับระดับเกรด
นะ
A หมดทั้งหมดครับ
ครับ
ก็มาให้กำลังใจน้อง
โอเค
ก็อย่างน้อยก็ได้เราได้เห็นแล้วแหละว่าพอไปเจอกระดูกขนาดนี้แล้วก็ต้องมีประสบการณ์ที่เก็บไปฝึกซ้อมต่อไปอายุยังน้อยต่อย34 ครั้งเอง
ครับ
นะครับครั้งที่35ถือว่าเป็นครั้งที่เก่งที่สุดใช่ไหมเจอคนเก่งที่สุดใช่ไหม
คุยกันนะ
ครับ
ครับผมกันเอานะบิวคุยหน่อยเป็นไงบ้างน้องเกมวันนี้
ครับผม
สองยกนี่ต้องบอกว่าคุมเกมได้หมดเลย
ก็ ครับใช่ครับพอมันเริ่มเร่งแล้วเนาะยกสามก็
เร่งมากไปไหม
เริ่มไม่ทันเขาครับผมยกพอพี่เขาแข่งเร็วเร็วมาก
เร็วใช่ไหมครับเรามองว่าเพราะความเร็วใช่ไหมทำให้เราเพลี่ยงพล้ำ
แข่งเขาเร็วครับ มันบังไม่ค่อยทันครับ
เขาพลิ้วเก่ง เราก็จังหวะยาว
เดินตามยากนะครับ
พอใจผลงานตัวเองไหมน้องวันนี้
ก็พอใจครับผม
พอกลับมาเป็นต่อนี้มั่นใจไหมน้อง
ก็ดีใจครับผมดีใจมาก
รู้ไหมครับว่าเรามีช่วงจังหวะที่ได้เปรียบ
แล้วก็มั่นใจนะครับ ใช่ครับ
ดูเรามีความสุขนะชกไปยิ้มไป คึกด้วยเหนื่อยไหมน้อง
นิดนึงครับ
นิดนึง
มันต้องเดินครบเกือบ5 ยกครับ
การชกไฟนี้ที่เราแพ้เนี่ยเรามองเห็นข้อบกพร่องไหมตรงไหนที่ว่าต้องแก้ไข
ก็ เราเร็วไม่ทันเขาครับผมต้องปรับเรื่องตรงนี้แล้วก็
ครับ
ต้องมองอาวุธคนอื่นให้ทัน
แต่อาวุธน้องวันนี้ก็ออกได้เยอะนะออกได้ทุกครบทุกเรื่องแล้วทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่าออกได้ดีเลยนะวันนี้นะแต่ว่ายังไม่ทัน
ครับผม ใช่ครับ
ประสบการณ์เป็นรองไม่เป็นไรเอาไว้สู้กันต่อไป
ครับผม
น้องฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ที่ให้กำลังใจเราหน่อย
แฟน
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมนะครับ ไฟหน้าผมมาดีกว่านี้แน่นอนครับ
โอเคสู้ๆน้องใจ
ครับ
ครับ
โอเค ครับผมมานี่ครับ
ก็
เกี่ยวกับยักษ์นะครับ
กลางเขาก็คุณแม่เขาเลยยันหลบให้แม่เถอะ
พ่อมาหน้านี้แม่มายืนนี่แม่มายืนนี่
เริ่มช่วงไหนเรามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยชนะละ
กลางยกสามครับก็ที่เร่งออกแข้ง
แล้วเขาช้าลงไปหรือยังไง
ก็รู้แล้ว
วันนี้พอใจผลงานของเราไหม
ก็พอใจครับ
มีอะไรต้องปรับปรุงไหมสำหรับเขี้ยวพยัคฆ์วันนี้
ต้องชัยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณเยียด้วย
ก็สำหรับผมกับทีมงานก็ไม่น่ามีอะไร
ก็ว่ากันตามเกมนะครับ
และน้ำหนักที่เราชกได้ตอนนี้เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถ้าโปรโมเตอร์เขาจะจัดเราขึ้นชก
เกม
ก็
ต่ำสุดเท่าไหร่
129 130 131ครับ
ครับ29 ถึง 31ชกได้ พ่อนิดนึงโอ้โหทำไมวันนี้ มีหลายอย่างจริงเลย
ก็ผมก็คุยกันไม่ช้า
หลังบานไหนเขี้ยวพยัคฆ์
น้องเขาเก่งน้องเขาสด
ครับต่อแรง
น้องเขาได้เปรียบยกสองเขาเราเตะไปเขาแทงมา
พ่อเขา
นึกว่าเสร็จแล้วถูกมั้งไม่ถูกมั้งถูกมั้งถูกมั้งเขาไปหลงหมัดถ้าเกิดเขาจับไปแล้วเห็นเขาสูงเขายกทีเดียวเราก็ล้มแล้วเตะไป
นะฮะ นี่คุณพ่อของ เขี้ยวพยัคฆ์นะครับ
นี่เขาไม่ได้ทำ
ก็พอใจผลงานของลูกชายวันนี้
พอใจครับ
ครับวันนี้ได้อาชีพจากใครเท่าไหร่บ้างเนี่ย
บางยาสมอง
ก็น่าจะทั้งหมดก็140,000ครับ
ไฟดับไฟดับ
ไล่ให้พี่ฟังได้ไหมว่าจากใครบ้าง
ขอบคุณพี่ๆนักข่าวมากนะครับ
ครับ
ซอเอ
ครับ
100,000ครับ
ขอบคุณพี่ๆนักข่าว
ครับ
แล้วก็พี่หนึ่งจันทการก็30,000แล้วก็พี่ชามีนบุรี10,000
มาก
อ๋อโอ้โหก็แสนกว่าเลยนะ
ซอยให้แต่ยังไม่ชูมือเลย
ได้ยินเมื่อกี้คุณแม่บอกว่ามีคำพูดหนึ่งก่อนขึ้นชกแล้วทำให้คุณแม่น้ำตาไหลแล้วพูดว่าอะไรน้อง ที่ว่าพ่อแม่ยังไม่สบาย
ครับก็สู้เพื่อแม่
เราพูดกับแม่ว่าไงเมื่อกี้แม่เล่าให้ฟังบอกน้ำตาจะไหล คุณแม่มานี่หน่อยอ้าวคุณแม่เมื่อกี้ลูกชายพูดว่าไงครับก่อนชก
เขาบอกว่าถ้าพ่อแม่ยังไม่สบายเขาจะไม่เลิกต่อยมวย
อ๋อดีครับ
คุณแม่น้ำตาไหลเลยวันนี้เป็นไงบ้างครับลูกชาย
โอ้ให้ตังค์ทุกบาททุกตังค์ให้หมด
ดีเกินนะครับก็ว่ากันไปตามเกมฮะ
บิ๊กฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับน้อง
แฟนมวยหน่อย
ฝากแฟนมวย FC ช่องก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้นักมวยค่ายจิตเหมือนกันครับก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
ยินดีด้วยครับน้อง
โอเคครับโชคดีครับนี่ก็เกมเป็นนักเกมเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ2ยกเนี่ย